กลับมาแล้วครับ โอ้ยตามสัญญามารีวิวกัน ก็ หลังจากที่เราได้รับสปอนเซอร์ครับผมก็ ทำงานครับผม ตอนนี้เรามาใน ช่วงของ KOBBY VLOG ก็คือเราจะมารีวิวกันนะครับผมรีวิวอะไรวันนี้รีวิวเรื่องของหมวกกันน็อกครับ พวก Safety Gear ต่างๆนะครับ แต่ด้วยความที่ตอนนี้อยากในเรื่องหมวกกันน็อกเพราะว่าเรามีงานแข่งเยอะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของ เรียกว่ายังไงดีอะเด็กๆ เยาวชนที่เริ่มเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ดในแนวทางอื่นๆเยอะค่อนข้างเยอะมาก ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า เอ๊หมวกกันน็อกเนี่ยมันจำเป็นไหมจำเป็นมากครับจำเป็นยังไงคือ หนึ่งคุณหมวกกันน็อกเนี่ยมันเอาไว้เก็บอะไรเก็บ พื้นที่ภาษาผมเรียกว่าเก็บสมอง คลังต่างๆ ที่มันสำคัญสำหรับพวกคุณอะเด็กๆ หรือ คนสูงวัยหรือใครก็ตามที่เข้ามาในแวดวงกีฬาประเภทนี้ผมกำลังมองว่ามันจำเป็นมาก ทีนี้ ด้วยความที่เราเป็นคนชอบหมวกกันน็อกอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมไม่สามารถเข้าไปด้านหลังได้จริงๆนะมันรกมากไม่ได้จ้ะผมก็เลยเอาหมวกกันน็อกที่ผม สะสมเองแล้วก็สปอนเซอร์ส่งมาให้นะครับ แต่วันนี้อันนี้เป็นของสปอนเซอร์ส่งมาให้ แล้วก็ที่สะสมเองเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูสะสมเองก็จะเป็นตั้งแต่ของ TSG เป็นแบรนด์ TSG Helmet ที่มันมีมานานละยุคแรกที่จะมีรุ่นแบบ Zero รุ่นของ ไม่ว่าจะเป็น Tony Hawk ในอดีตนะครับ จนปัจจุบันเขามาเป็น brand ambassador ของไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อื่นนะครับ คือผมก็ซื้อไว้หมวกน็อกหนึ่งใบอยู่ได้กี่ปี จริงๆ เรามีตัวอย่างนะ เสียดายมันเข้าไม่ได้ อยากจะให้อีพิมเข้ามาเอา แต่มันเข้าไม่ได้จริง ๆ มันไม่ทันแล้ว ก็อยากจะมาเอามาให้ดูครับว่าหมวกกันน็อกใบที่อยู่กับผมมาน่าจะ 20 ปีครับผมยังใช้งานได้อยู่เลยวันนี้ยังสามารถใช้งานได้ดีมาก แถมไม่พอกันอะไรอีก นอกจากการเรื่องความปลอดภัยเรื่องของสมองอะไรเรียบร้อยใช่ไหมครับ มันยังการเรื่องของตำรวจ อันนี้เรื่องจริงนะครับผมหมวกกันน็อกสเก็ตบอร์ดเนี่ยคือรุ่นหลังมาเนี่ยเวลาผ่านไปเจอตำรวจเขาในเชียงใหม่เนี่ยเอาของบ้านผมกันนะในเชียงใหม่เขาเห็นเขาก็รู้สึกว่าโอเค เพราะว่ามัน protection ที่มันแบบ คุณหมวกกันน็อกใบหนึ่งใบพัน2,000 3,000 4,000เนี่ยมันไม่ได้หน่อมแนมนะเว้ยกีฬา extreme มันเล่นแบบโอ้โหโดดแบบ ใช่ไหมแบบมี certify ก็คือมันจะมีการการันตีหรือว่ารับรองที่มันแบบ ใช้สำหรับงานแข่งเนี่ยมันโอ้โหคุณบินไปแล้วหัวไปอ่องอไปกระแทกเนี่ยปลอดภัยถ้าเป็นหมวกน็อกบ้านเราก็คง แตกเหมือนแตงโมครบไปแล้วอ่ะทีนี้เรามาดูเลยดีกว่าเอาแต่ก่อนจะเข้าช่วงนั้นนะครับ เราก็มีแต่ผู้สนับสนุน อันนี้ก็ผู้สนับสนุนนะครับผมกาแฟทอฝันครับผมเย้ตบมือดิ ทอฝันเรามีสัญญากันครับว่าเราจะรีวิวให้ได้ภายใน5นาที แย่แล้วไอ้เหี้ยใส่ไม่ได้โอ้ขอโทษพูดไม่พอโอเคครับผมกาแฟทอฝันเป็นกาแฟที่ร้านเรา แนะนำ present มากครับใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะมาได้เลยคือเนื่องจากว่าคุณสมบัติของร้านกาแฟนี้คือเป็นโรงคั่วไงแล้วก็
ลงครัวยังไงก็กินอร่อย
โรงคั่วยังไงก็กินอร่อยนี่คือเรื่องจริงเลยผมก็เลยอ่ะ อย่างน้อยๆเรากินข้าวประจำวันนี้เราก็สนับสนุนกันก่อนนะครับด้วยการ support ครับ support ครับผม โอเคไปต่อแต่ว่ากาแฟทอฝันที่ให้มาเป็น
นี่
French press คุณเราชงแล้วเรากลัวมันจะไม่ทนเราก็เลยเอาใส่กาแฟถุง เป็นโคลัมเบียที่อยู่ในถุงกาแฟ30 บาทที่ดูดีมีชาติตระกูลมาก ใครสนใจไปดูเสื้อเขานะเสื้อแบบ
อุดหนุนกาแฟทอฝันได้ค่ะ
อยู่หลังวัดพระสิงห์นะครับไม่ต้องพิกัดอะไรเลยหลังวัดพระสิงห์เชียงใหม่คุณจะเจอเลยร้านกาแฟที่มีรสชาติดีโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงผมจะเอามาเราเรียกว่า preview ดีกว่า preview ไม่ใช่รีวิวรีวิวมันจะต้องมานั่งแกะแงะแต่ละตัวมีอะไรมั่งส่วนตัว Protect อันนี้ครับผมอีพิมพ์โต๊ะครูแม่งสั่นเอาอะไรก็ได้มาหนุนมาหน่อยดิ
ทิชชู่
เด็กในกองครับมันต้องทำได้หลายอย่างครับ
อ๋อทิชชู่เหรอ
ได้ โอเคเรียบร้อยครับ
ได้ยังโอเคได้แล้ว
จบครับเพราะว่า กองถ่ายเราจะเป็นอะไรที่แบบรวบรัดตัดตอนครับ หมวกกันน็อกที่มีตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด4ยี่ห้อแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับผมก็จะมีด้วยกันคือ Protect อันนี้ได้มาจาก Apollo สดๆร้อนๆนะครับผมเดี๋ยวคุณจะหาว่าผมได้แต่สปอนเซอร์เฮ้ยซื้อก็เยอะเว้ยเผลอๆพี่ก็ซื้อเยอะ ซื้อเยอะกว่าสปอนเซอร์นะซื้อเยอะมากเลยผมชอบสะสมผมก็จะซื้อ Apollo ให้อะไรมามั่งโห Apollo ให้มาเยอะครับทั้งสติ๊กเกอร์เป็นปึกเลยขออะไรได้อย่างนั้นอ้าวนี่ Apollo ร้านนี้นะครับไปตามดูได้อยู่ที่พิษณุโลกนะครับผมแนะนำครับผมบริการไวจัดส่งไวขออะไรได้อย่างนั้นคือผมเนี่ยอยากได้หมวกกันน็อกสีดำแต่เวลาไปซื้อกับใครเนี่ยหมายถึงเอาตัว Protect เนี่ยซื้อทีไรแม่งไม่เคยทันเขาสักที มาถึงปุ๊บมันก็
เป็นสีน้อยยอดนิยม
ผมเป็นคน ชอบสีดำแล้วตอนนี้เรามีสปอนเซอร์รายใหม่อีกอันหนึ่งครับเข้ามาผมจำเป็นจะต้องแต่งเสื้อโทนดำขาวก็เลย ผมก็เลยจำเป็นจะต้องนั่นแหละครับนี่คือ Protect นะครับผมเป็น Full Cut นะ ด้วยความที่ผมเล่นแรงแล้วก็เล่น ไม่ค่อยระวังตัวเองครับผมเชื่อมาตลอดว่าตัวเองจะป้องกันตัวเองได้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยแบบ นั่นแหละมันเลยทำให้เกิดการบาดเจ็บกระทบกระเทือนอยู่เสมอๆนะครับผมก็เลยพยายามที่จะ หลีกเลี่ยงไม่อยากให้เหตุร้ายเกิดขึ้นเพราะว่าเคยมีครับเคยหัวน็อกพื้นแล้วก็สลบไปประมาณ 5-10 นาทีกว่าจะฟื้นรถพยาบาลก็มาไม่ทันตอนนั้นก็คิดว่าคงไม่รอดอาการแบบนี้เราเรียกว่ามันแบบเป็นอาการมึน มึนแบบโลกหมุน ซึ่งบางคนโชคร้ายก็ต้องไปเขาเรียกว่าผ่าตัดสมอง คือเลือดคั่งในสมอง แต่ของผมรอดมาได้เลยกลายเป็นคนฉลาด ตอนนั้นเป็นเด็กโง่ครับ แต่พอน็อกเฮ้ยพูดเล่น แต่หมายถึงว่าพอน็อกปุ๊บเนี่ย มันมึนเลยคุณ1 2 3นับ1 10นับไม่ได้จริงนะ อาการเหมือนคนเมาหมัดที่เขาชกมวยที่เขาถามกันว่าเฮ้ยเมาหมัดเป็นยังไงอะไรก็ประมาณนี้แหละ มันไม่สามารถที่จะ รู้สติได้อะไรเงี้ยผมก็ใบนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนที่เล่นกีฬาอันตราย downhill ได้ไหมได้ เล่น surf skate ได้ไหมได้ street skate ได้ไหมได้
BMX ก็ได้ใช่ไหม
โอ้โห ได้หมดเลย มีหลายร้านที่ขาย แต่ถ้าเกิดแนะนำสุดใจก็อพอลโลครับผม ก็แนะนำไปเลยพิษณุโลก อันนี้ค่อนข้างดี ดีที่สุดจริง ๆ อันนี้ขอบอกก่อนเลย อันนี้ผมเลือกมาไซส์ L นะครับผม อย่าตกใจนะครับ เวลาใส่แล้วรู้สึกอ่ะเริ่มเลยนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลา ก็ จัดไปครับ ไม่ต้องจัดทรงมาก ง้างเขาหน่อยนะครับ ง้างปึ๊บนิดนึง มันยืดหยุ่นได้คุณหมวกสเก็ตเนี่ย ง้างปุ๊บแล้วก็ ใส่ ใช่บางหู บางทีเราล้มกระแทกไง บางทีแรงที่มันเร็วมาก downhill เขาชอบคนเล่น ramp จะชอบใส่แบบนี้ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าแบบไหนถึงเหมาะ ก็เหมาะหมดนะครับ บางคนบอกว่ามันร้อนหรือเปล่าจานอะไรเงี้ย ร้อนไหมระบายได้ดีครับ
รูระบายอากาศค่อนข้างใหญ่
รูระบายแล้วก็ข้างในครับ ตัวโฟมที่เขาป้องกันเนี่ย ข้อดีของเขาคือมันมีช่องว่างมันสามารถทำให้เหงื่อมันระบายได้ดีกว่า ก็ สามารถครับ ก็ลองดู เออ ดีว่ะมึนเว้ยมึน <laughs> ไม่ได้บอกว่าใส่แล้วแบบไม่มึน แต่ใส่แล้วป้องกันการกระแทกโดยตรง แล้วก็support โดยตรงนะครับ ก็อย่างที่เห็น full cut ก็ประมาณนี้ของ Protect นะครับผม ใส่แล้วผมว่าโอเคแหละ ใส่แล้วอย่าพยายามรูดแบบผมแบบเมื่อกี้นะ โง่ชิบเป่งเลยแม่งเจ็บหูก็คือเวลาจะเอา full cut ออกให้ง้างเขาออก แค่นี้เองครับผมก็จะสามารถเอาออกได้ง่าย นี่คือ full cut อ้าว จบไปอย่างรวดเร็วเราจะรีวิวอย่างสั้นๆ Protect อันดับต่อมาก็เป็น Burn ไม่อยากเรียกว่าเรียงตามราคาเลยอะลองดูเพราะว่าราคาจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนไปติดตามใน
เพจ
เพจหรือว่าตามเว็บไซต์เขา
ถามกับเจ้าตัวคนขายดีกว่า
ใช่ครับ Burn ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมวกกันน็อกที่มีงานดีไซน์ แล้วก็มีเรื่องของเรื่องราวที่มาที่ดีนะครับผม ปกติ Burn จะอยู่ในกลุ่มของพวก BMX Bike จักรยานมากมาย รูปทรงของ Burn จะมีดีไซน์ที่แตกต่าง สังเกตนะครับผมจะซื้อหมวกกันน็อกผมมักจะซื้อดีไซน์ที่แตกต่างกับอย่างที่สองคือลาย คล้ายกับการเล่นเลือกซื้อแผ่นสเก็ตเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมือนใครนะและถึงเหมือนกูก็จะติดสติ๊กเกอร์เข้าไปไม่ให้เหมือน คืออยากให้ทุกคนมองครับว่าอะไรนะ การใส่หมวกกันน็อกเนี่ยไม่ใช่มันไม่เท่ แต่มันเป็นการ save ชีวิตคุณคำว่าเท่ไม่เท่มันอยู่ที่การเล่น เพราะว่าอย่างใครนะที่เมืองนอกลองดูพิมพ์ให โอเค ยกตัวอย่างแอนดี้แอนเดอร์สันที่เขาไปลงแข่งโอลิมปิกอะคุณ เขาสวมหมวกกันน็อกตลอดเวลาการเล่นนะเป็นหนึ่งในบุคคลตัวอย่างนะที่เป็นตัวอย่างให้เยาวชนแล้วก็ตัวเองเพราะเขารู้จักการ save ร่างกายความสนุกกับการ save ต้องมาด้วยกันจริงอยู่เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับใครอยากใส่ก็ใส่ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรแต่ถามว่าถ้าใส่แล้วมันทำให้เราปลอดภัยขึ้นก็น่าใส่จริงไหมไม่ต้องถูกบังคับให้ลงงานแข่งหรอกครับบางทีการซ้อมท่ายากๆซึ่งผมเองอ่ะเจ็บปึ้งเดี๋ยวเอารูปให้ดูเจ็บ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 เงี้ยบ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้าแล้วผมก็ชักจะเริ่มแบบมีปัญหาคือลูกศิษย์หรือเด็กๆตัวน้อยของผมที่โรงเรียนนานาชาติมักถามว่าทำไม teacher ไม่ใส่ทำไมโค้ชไม่ใส่ล่ะแล้วจะมาสอนเราได้ยังไงทำไมถึงบังคับให้เราใส่ในเมื่อโค้ชก็ไม่ใส่ผม ไม่มีคำตอบจริงไหมอายพิมพ์บางทีเรามักจะเจอคำถามกับพี่เอิร์กก็โดนว่าทำไมถึงไม่ใส่เงี้ยแล้ว ถ้าเขาใส่เขาร้อนเงี้ยเขาก็อยากจริงๆมันไม่ได้ร้อนมันปลอดภัยมากเลยเพราะปกติผมก็เป็นคนชอบใส่หมวกอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าพวกเราก็ใส่หมวกกันเงี้ยไหนมึงเสนอหน้ามึงใส่หมวกอะไรกันอีพีมึงใส่อย่างเงี้ยใส่หมวกเงี้ยเล่น ไหนอีไอมึงใส่อะไรมาดูดิ
ใส่หมวกแคปแล้วก็ใส่
แต่ละคนก็ใส่แล้วก็ใส่หมวกอะไรกันอยู่แล้วถูกป่ะเนี่ยก็ใส่หมวกเนี่ยถูกป่ะทีนี้ถามว่าพอเราใส่หมวกกันน็อกมันเป็นไงมันก็ดีขึ้นปลอดภัยขึ้นฉะนั้นก็แล้วแต่ส่วนบุคคลครับแต่งานแข่งระดับประเทศหลายงานเลือกที่จะให้สวมใส่เพราะป้องกันตัวเองครับไม่อยากมีใครมารับผิดชอบชีวิตกันและกันถูกไหมโอเคเอามาดู Burn กันนะครับ Burn ตะนามตะนาม ก็มาเป็นในรูปแบบกล่องเขาจะดีไซน์ได้ดีเลยคุณอย่างนี้อ่ะ ก็ ลองดูอันนี้เป็นไซส์ที่เอาใส่เป็นไงบ้างเมื่อเช้าพี่เอาใส่แล้วนี่เนาะอันนี้
ใส่ดีกระชับดีค่ะ
โอเคครับอันนี้เป็นไซส์ M นะครับผมอยู่ตรงนี้เขาบอกไว้สติกเกอร์แกะออกได้นะตัวเนี่ยมาร่วมงานกับ Girls World ของ Burn นะครับผมก็มีดีไซน์เพราะ Girls World เนี่ยเป็น brand ambassador ให้กับหลายยี่ห้อมาแล้วเขาก็เคยไปร่วมงานให้กับนิตยสาร Vogue คุณลองไปดูติดตามเขาได้สวยมากเลยอ่ะภาพถ่ายก็สวยอะไรก็สวยทำให้ดีไซน์ออกมามีเหลี่ยมมีมุมมี curve การระบายช่องระบายก็จะคล้ายกันทุกอันนะ
เป็นแนววินเทจเนาะ
แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ full cut ที่เป็นครึ่งใบก็มาตรฐานครับแต่ว่าคลุมมาถึงท้ายทอย นี่แน่นอนหลักสำคัญนะหมวกกันน็อกที่ดีคลุมมาถึงท้ายทอยแต่ตัวเนี้ยพิเศษหน่อยเพราะว่าปั่นจักรยานได้เขาจะมีชุดแต่งตรงนี้ครับเอาไว้สำหรับติดตั้งสำหรับติดไฟกระพริบตรงนี้ได้อีกตรงนี้นะ
ไฟกระพริบหรือเปล่า เอา full cut กับอันนี้มาวางคู่กันจะได้เห็น
เนี่ย คุณผู้หญิงน่าจะแบบชอบอย่างนี้นะ Burn
ต่างกันยังไง
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหน Burn หาซื้อได้ที่ Girls World นะครับผมโดยนำเข้ามาโดย Coffee Bar Thailand ติดต่อได้หรือติดต่อที่ Dry Surfing นะครับผม Protect เนี่ยไม่มีขายนะ Protect เนี่ยซื้อที่ Apollo หรือว่า Search ได้ครับผมมีร้าน หลายร้านเลยในประเทศไทยนะครับผมเยอะมากเลย แล้วก็ Burn เนี่ยตอนนี้เรามีหลายไซส์ แต่ไม่ได้มีเยอะนะเพราะว่ามันเป็น Limited Edition ที่เข้ามานะเอาลองดูในรูปเอาเข้าไปจอครับนู่นดิ เอาดูโลโก้หมุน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 อ้าว
ด้านข้
ค่ะประมาณนี้นะครับโลโก้ชัดเจน
ด้านหน้า อันนี้
Girls World สะกดยังไงดูซิ
ด้านบน
G อะไร
Earl's World
อ่านดิมึง เฮ้ย GRLSWIRL Girls World ลองดูครับ สาวๆ กลุ่มนี้เล่นสเก็ตบอร์ด เป็นชีวิตจิตใจแล้วยังไม่พอเขายังสร้างโอ้โหกิจกรรมมากมาย อะไรก็แล้วแต่ของเขาเต็มไปหมดเลย ที่สำคัญนะครับ หมวกของ Burn มีตรงนี้ครับ มี strap ตรงนี้มาให้ นี่จะพูดไม่พูดถึงเลยไม่ได้ เหงื่อจะไม่ซึมแบบ ชุ่มฉ่ำตรงนี้นะครับ แล้วมันเป็นความยืดหยุ่นตรงนี้ปรับได้นะครับผม ใจจริงผมก็อยากทดลองใส่พวกคุณดูนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูก่อนก็ได้ครับ ใช่ครับ ของใครของมันเราไม่ควรแย่งของแฟนเรามา เราควรให้เกียรติเขาครับ นี่ครับ แล้วก็
เวลามองหมวกกันน็อกที่ร้านหรือว่าอะไรก็ใส่ถุงพลาสติกคลุมไว้นะคะ เพื่อความ
ทำเหมือนอะไรนะไปโยนโบลิ่งหรืออะไรต้องใส่ถุงเนี่ยนะครับ
สะอาด
สภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ครึ่งใบ
ครึ่งใบ
แต่เต็มหัวแต่แบบรอบหัวด้านหลัง
เวลาติดนะครับ ไม่ต้องเอาจนแน่นอย่างนี้นะครับ ก็ให้หายใจได้ไว้เอา
ก็นิ้วรอดได้หนึ่งนิ้ว
ใช่ ปกติเทคนิคการใส่หมวกน็อกให้นิ้วลอด แต่นี่มันเป็นของคุณผมไม่อยากปรับ แต่เอานิ้วลอดได้หนึ่งนิ้ว นิ้วลอดได้ เท่านี้คุณก็สามารถใส่ได้อย่างปลอดภัยนะครับผมนี่ Girls World ไปเร็ว
อันต่อไป
จะไป ใบต่อมา อันนี้คือสปอนเซอร์ให้มันนานมากแล้ว แต่ว่าตอนนี้เป็นสินค้า ที่ได้รับความนิยมอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Triple Eight นะครับผม นี่ Triple Eight หน้าตาเป็นยังไง นี่ก็จะสวยหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ Triple Eight นี่เป็นลาย rainbow นะครับผม อ้าว พี่พิมพ์เอาไปหมุนหน้ากล้อง
Triple A
มีด้านบนมีรู
โลโก้เลข8
โลโก้นี่โลโก้อยู่ตรงนี้
แปดซ้อนกัน3อัน
ใช่ นี่ข้างในมี soft นี้
เวลาซื้อมาเขาจะมีไอตัวเนี่ย
สองแถม
ไอ
ใช่มี
ให้
ตรงเนี้ย
soft แถมให้
ใช่เอามาให้ดู
อ๋อ soft อยู่
ใช่ อยู่ในถุง
ใช่นี่ประมาณนี้
ไม่เป็นไรถ้าซื้อแล้วก็ทุกคนก็จะเจอเองแหละเพราะว่าจะปรับขนาด
soft ตัวเนี้ยข้อดีคือมันสามารถปรับขนาด
ถอด
ถอด
หัวได้ถอดซักได้นะครับ
ใช่ถอดได้
แล้วก็มีนะครับแยกจัดจำหน่ายนะครับผม อันนี้ก็ทางสปอนเซอร์ส่งมาให้ อันนี้ถามว่าแต่ละตัวมีความแตกต่างไง ส่วนมากนะครับก็จะมีเรื่องของรูปทรง แต่คุณสมบัติไม่ต่างกัน น้ำหนัก ต่างกันไหมต่างกันบ้าง ก็แล้วแต่ความชอบ ส่วนตัวผมก็คือดีคนละอย่างก็ Protect อ่ะเอาไปให้กล้องดูอ่ะพี่ไอหมุน Full Cut อ่ะ
อันนี้จะเป็นด้านใน
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ต่างกันแล้วตรงนี้เป็นโฟม
แล้วก็สีก็จะเป็น
ใช่สี
matte อันนี้เป็นสี matte matte คือสีด้าน matte black อันนี้เป็น off-white สีครีม ไปอีกทีหนึ่งสีครีม
สีครีม
ส่วนอันนี้ก็เป็น gloss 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 ก็คือสีเงา เคลือบเงา ใช่ ก็จะมีประมาณ2สีใช่ไหมที่เราเอามา
ใช่
ลองดู
ขาว
ลองดูสีขาวสิ สีขาวก็สวย สีขาวของใครเนี่ย
ของทีม
ของพี่ทีม อ้าว เอาไปให้เขาดูดิ
เวลาซื้อมาก็จะ
ใช่แล้วก็มี soft
อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อยัง
ยัง นี่อันนี้คือ soft ที่เขาแถมมาด้วย คือเปลี่ยนได้ถ้าแบบว่าหัวมันไม่กระชับอ่ะมันเปลี่ยนตรงนี้ได้มันเป็นนี่เป็นอย่างนี้เป็นแท็บแท็บตรงนี้
มีตีนตุ๊กแกให้ค่ะ
นี่ ใช่ตีนตุ๊กแกให้เปลี่ยนได้นี่ข้างใน ประมาณนี้สีขาวก็เหมือนสีดำเลยค่ะแค่เปลี่ยนสี rainbow เหมือนกัน
อ๋อ ของพี่อายสีดำ
ใช่
ใช่ค่ะ
พี่อายสีดำนี่ไอตัวซับอยู่ที่บ้าน
ใช่
อ๋อ โอเค
ซื้อตอนนี้ซื้อได้ที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวก็จะขึ้นลิงก์ให้ละกันนะ
ใช่ครับ ลองดูซิตอนนี้มีหลายที่นะ Triple Eight ก็จะมี ของ Slide Concept อะไรเงี้ยที่เขาขายอยู่นะครับผม คือเมื่อก่อนเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะ ปัจจุบันเรา เหลืออยู่เพียง Girls World ครับผมที่เราจัดจำหน่าย เพราะว่านอกนั้นเราก็
หมด
ได้สปอนเซอร์ ใช่หมด
ใช่
แล้วเราก็ดูว่าจะไปทิศทางไหนต่อ แต่ที่แน่ๆคือเราอยากสร้างความหลากหลายให้กับทีม คือไม่ได้ผูกมัดว่าคนนั้นชอบ แต่ละคนในทีมเรามีตั้ง 7-8 คนวะ
ใช่
ก็แล้วแต่คนไหนชอบอะไร ก็คืออยากให้รู้สึกว่ามันเป็นแฟชั่น แล้วก็ดูแล้วมันมีความ safe กับตัวเองเนี่ยพูดคำว่า safe ป้องกันมาหลายรอบ เพราะอะไร เพราะว่าเราเจอบ่อยเหตุการณ์ที่แบบเด็กหัวน็อกพื้นหรืออะไรตามสนามลานตามที่เล่นต่างๆ
ใช่ ล้ม
ไม่ต้องพูดว่าลานสเก็ตหรอกทุกที่ที่ไปทุกคนมีสิทธิ์ล้ม แล้วอยากจะบอกว่านอกจากหมวกกันน็อกในคลิปต่อๆไปเอาเริ่มสนับเข่าศอก protection gear อื่นๆมาให้ดู อ้าวสุดท้าย Miller Division อ้าวนี่นะครับผม ก็ต้องขอบคุณ Miller Division Thailand นะครับผมตัวนี้ที่จัดส่งมาให้ ก็น่าจะเห็นในคลิปหลายๆคลิปที่ผมเริ่มเอาไปลงช่วงก่อนนะครับผมก็ Miller Division ก็เป็นอีกแบรนด์ Surf Skate ที่แล้วก็เป็นแบรนด์สเก็ตบอร์ดที่น่าสนใจอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ Miller จัดทำสีมาได้สด จุใจมาก ซึ่งถามว่าปกติเขาจะมีแต่สีขาวดำสีอะไรแต่ว่า Miller มีหลายสีมาก เดี๋ยวลองไปดูได้ใน Miller Division Thailand นะครับมีหลายสีมากเลย แล้วก็มีตัวนี้สามารถปรับได้ นี่แกลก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 ตรงนี้เห็นไหมแกลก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 เนี่ยตรงนี้แหละสำคัญ สามารถแยกสัดส่วนจากไม่ใช่หัวเราสัมผัสกับตัว
อ่า
protection gear ไม่สัมผัสกับ helmet โดยตรง คือตรงเนี้ยพอใส่ปุ๊บมันก็จะ โอเคหน่อย
เอาไว้ขนาด
อันนี้ไม่พอดีอันนี้เล็กไปหน่อย
อย่างนี้แหละ นี่เล็กนี่เล็กแต่ใส่ให้ดูประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้จะลอยๆนะ เพราะว่าไซส์เล็ก โอเค
เล็ก
แต่ถามว่าดีไหม มันสามารถปรับตรงนี้ได้เนี่ย ชอบมากเลย พอมันปรับได้มันก็เลยแบบ
มี
คือแบบที่มันปรับได้ใช่
ใช่ใช่มันช่วยเขาได้เยอะมากจริง
เผื่อเขาโตไง
เผื่อเขาโต
อืม
แต่เด็กๆจะชอบเพราะสี ใช่ สีสันเยอะ
สีสดสด
อ่ะดีขึ้นหรือยัง
ใช่
ได้แล้วอันนี้เอาปรับแป๊บนึงก็พอดีเลย
เดี๋ยวนะ คลายปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บเห็นไหมครับตรงนี้ก็พอดีให้มันพอดีไม่ใช่ว่าใส่แค่พอแบบ เหมือนแบบใส่หมวกกันน็อกหนีตำรวจใส่แค่พอไม่ได้
ไม่ได้
แต่ว่าต้อง
อันนั้น
ใส่แล้วต้องแบบให้มันกระชับ
ใส่ให้กระชับ
ใช่
พอดีเพื่อที่จะป้องกันอย่างน้อยๆครับส่วนตัวเนี้ยน่ารักของพี่นี่ไง
มีที่ซับ
เขามีซับมีรองตรงเนี้ยไม่รัดจนเกินไปก็ถือว่าโอเค
มีนวม
ประมาณนี้นะผม ได้อยู่ซึบ มีกี่สีเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะด้านนี้ Mirror Division ถามว่าส่วนตัวแล้วอ่ะ ใส่บ้างไม่ใส่บ้างก็โอเคใส่เป็นประจำก็ได้ไม่ใส่ก็แล้วแต่คนแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
ความปลอด
ใส่เพื่อความปลอดภัยสำหรับตัวเองและคนที่คุณรักนะครับผมคืออย่างน้อยๆเราก็ไม่อยากให้ใครพูดว่ามันเป็นกีฬาอันตรายเรารู้อยู่แล้วว่าสเก็ตเป็นกีฬาที่ค่อนข้างผาดโผนและหวาดเสียวถ้ามันเป็นไปได้อย่างคุณเออล่าสุดก็ไปล้มมาใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใส่หมวกกันน็อกแต่อาจจะไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ซอก
ศอกข้อมือหรือว่าหัวเข่าก็ทำให้เกิดการผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวนี้มีถึงขนาดตัวซับ
ตูด
ตูดอะไรเงี้ยโอ้ยมีหมดทุกอย่างแล้วคุณมันช่วยได้เยอะมากเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้คิดว่าไปออกรบแบบนักรบแบบปรึ้งเดี๋ยวดูภาพนักรบโบราณที่แบบไม่ใช่ขนาดนั้นเหมือน armor อย่างเงี้ยไม่แต่ว่าอยากให้รู้ว่าอย่างน้อยถ้าจะไปเล่นท่ายากถูกไหมถ้าไม่ได้ใส่ทุกวันใช่ไหมเพื่อน
ใช่
คิดว่าไม่มั่นใจ
ถ้าใหม่ที่ตัวเองกำลังจะหัดที่แบบเออ
ใช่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 ซึ่งผมเลยต้องใช้ใบนี้เพราะท่าใหม่ที่กำลังจะหัดมัน เจ็บปวดหัวใจเหลือเกินมันปวดร้าวหัวใจก็เลยต้องแบบ คือคุณอาจจะเข้าใจว่าผมไม่ต้องหัดท่าใหม่แล้วหัดผมมีท่าอะไรที่ต้องฝึกอีกเยอะเซิร์ฟสเก็ตยังไปต่อได้เยอะมากโดยแนวทางโดยการใช้ street skate และ Old School Cruiser มาฝึกเพิ่มเติมนะครับผมก็เอาไปบวกกันได้เป็นท่าใหม่ๆใช่เดี๋ยวไปชม
อย่างในช่วง part แรกที่เราตัดมา
part แรกเพราะฉะนั้น เวลาที่จะต้องเล่นอะไรยากๆผมจะบอกเลยครับจังหวะไหนที่ควรใส่จังหวะที่เวลาคุณไปทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นการ drop ramp สูงๆที่เราชอบเห็นคน drop แล้วปุ้งลงมาแล้วเจ็บตัวการจะเล่นกระโดดข้ามนั่นข้ามนี่ที่มันไกลแหกแหวกที่มันจะต้องเจ็บแน่ๆ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจอ่ะ50-50เมื่อไหร่50-50เมื่อไหร่ปุ๊บอ่ะใส่ไปเลย กังวลเอ๊ะดีไม่ดีจะข้ามได้ไม่ได้ไปใส่หมวกกันน็อกก่อนเพราะนั่นเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าร่างกายคุณเตือนแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ชัวร์เว้ยมันไม่ชัวร์ใส่เถอะใส่เถอะ จะนับภาษาอะไรบางท่าที่ผมเล่นท่าง่ายๆโง่ๆถูกไหมไอที่เราไปเล่น wave แล้วท่าโง่ๆก็ยังทำให้ข้อมือเกือบหัก
ใช่ ก้นล้มก้นร่วงล้มได้ ใช่
และก็หักไปแล้วด้วยหรือหัวไปโขกพื้นก็มีมาแล้วเยอะๆเพราะเจอเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกืดอ่ะปึ้งเอาหัวโหม่งเลยโอ้ยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
บางทีเรา ล้มผิดท่า
ไม่ต้อง
ใช่เต็มไปหมดเลย
เม็ดนี่ไง
พี่เรายื่นไปให้กล้องดูไอเนี่ยไอเม็ดกืดทั้งหลายแหล่เนี่ยพวกเนี้ยสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เพราะฉะนั้นถามว่ามีดีกว่าไม่มีถูกต้องแล้วมันเป็นแฟชั่นได้อย่างที่บอกใส่ปั่นจักรยานก็ได้ใส่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้แล้วก็เล่นกับกีฬาอื่นๆได้เยอะมากคุณบางทีไปพายเรือคายักมันมีหลายกีฬาที่เขาใช้หมวกทรงเดียวกันอย่างเงี้ยใส่ได้นะครับเยอะอีกหลายกิจกรรมเพราะฉะนั้น1ใบ คุ้มมากกับราคากับชีวิตที่เราควรรักษาไว้ เพราะฉะนั้นอยากแนะนำเลยครับ Miller Division หรือ Triple Eight หรือ Girls World หรือ Protect หรือแบรนด์อื่นๆ อีกมากมายในประเทศนี้ ที่เขาผลิตมาขายในบ้านเรา เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ตามกำลังครับ ไม่ต้องถึงขนาดซื้อแพงเกินไป เพราะยังไงซะ มันก็อาจจะต้องหัวโขกเป็นรอยขูดแตกอะไรบ้างเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนยี่ห้อไหนเอาที่เราไหวแล้วก็ไปจัดกันยังไม่ไหวเลยก็โอเซโลของ Decathlon ก็พอไหว แต่ถามว่าจะดีกว่าไหมเพิ่มเงินอีกขยับมาสักหน่อย เอาให้มันใช้ระดับ world class ระดับโลก เขาเล่นกันมาเป็นไม่รู้กี่สิบปีหลายทศวรรษแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันผ่านมาจุดนี้ได้มีโปรอย่างโทนี่ฮอปหัวโขกพื้น หรือใครก็ตามแต่เต็มไปหมดเนี้ยรอดตายมาได้ ก็ลองเชื่อเขาดูก็ได้ครับผมว่าใส่แบบเนี้ยแล้วมันจะโอเค โอเค จบรีวิวไว้มีแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลง แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้ากับเออร์ร็อกที่จะมี Kobe Rock แทรกเข้ามาอย่างนี้แหละครับ จะแทรกกันดูให้จบมันจะมีอะไรดีๆอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย แล้วเจอกันครั้งหน้าเผื่อจะมีสาระอะไรมาแนะนำอีกครั้งครับ เจอกันสวัสดีครับ